ไม่มีคำว่าสายสำหรับคนกล้าเริ่ม ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ ไม่ว่าชีวิตของคุณจะอยู่ตรงไหน อยากให้ฟังคลิปนี้ให้จบ เพราะวันนี้ฉันจะมาบอกคุณว่าทำไม วันนี้ยังไม่สายเกินไปถ้าคุณจะเริ่ม หนึ่ง ตัวอย่างของคนที่เริ่มช้าแต่สำเร็จ คุณรู้ไหมคะว่า โคโลเนลแซนเดอร์ เจ้าของ เค เอฟ ซี เริ่มขายสูตรไก่ทอดตอนอายุ หกสิบห้า หรือลีลาหวัง ดีไซเนอร์ชื่อดัง เริ่มเข้าสู่วงการแฟชั่นตอนอายุ สี่สิบ บางคนเริ่มเรียนมหาวิทยาลัยตอนอายุ ห้าสิบ หรือเริ่มออกกำลังกายตอนอายุ หกสิบ แล้ว สุขภาพแข็งแรงกว่าคนหนุ่มสาวอีกมากมาย สิ่งเหล่านี้คือหลักฐานพิสูจน์ว่าเวลาไม่เคยทำร้ายใคร ถ้าเรายังไม่ยอมแพ้ สอง อะไรที่ทำให้เรากลัวการเริ่มต้น เพราะเรากลัวว่าจะช้าเกินไป กลัวคนอื่นมองว่าไม่ดี กลัวทำแล้วจะล้มเหลว แต่ความจริงก็คือ ทุกคนล้มเหลวได้ตลอด ทุกคนผิดพลาดด้วยกันทั้งนั้น ถ้าเรามัวแต่กลัว วันเวลาก็จะผ่านไป โดยที่เราไม่ได้ทำอะไรเลย สาม ถ้าไม่เริ่มวันนี้จะเกิดอะไรขึ้น คำตอบง่ายๆเลยค่ะ ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เราจะยังยืนอยู่ที่เดิม ฝันเดิมๆ ความหวังเดิมๆ โดยที่ชีวิตไม่ขยับเคลื่อนไปข้างหน้า แต่ถ้าเราลงมือทำ เริ่มทำอะไรสักอย่าง แม้แค่ก้าวเล็กๆ มันก็จะพาเราไปสู่จุดใหม่ในชีวิตอย่างแน่นอน สี่ วิธีเล็กๆ ในการเริ่มต้น เริ่มเขียนบางอย่างลงในกระดาษ เริ่มทำมันวันละนิด เช่น ถ้าอยากออกกำลังกาย ก็เริ่มจากหารองเท้าไปวางไว้ที่หน้าประตู คิดว่าตื่นขึ้นมาจะต้องไปสวมใส่แล้วก็ออกวิ่ง วันละห้านาที สิบนาที แล้วค่อยขยับเวลาขึ้นเรื่อยๆ หาคนที่เชื่อใจไว้ใจเรา หรือฟังในสิ่งดีๆที่เราได้ทำอยู่ ให้เขาได้ส่งกำลังใจให้กับเรา จำไว้นะคะว่าการเริ่มต้นไม่ต้องสมบูรณ์แบบ แค่กล้าเริ่มต้นก็สำคัญที่สุดแล้ว เราไม่สามารถย้อนเวลาได้ แต่เราเลือกที่จะเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ ทุกคนที่ฟังอยู่ตอนนี้ ฉันเชื่อเหลือเกินว่าคุณมีพลังในตัวเอง อย่าเผลอบอกกับตัวเองว่ามันสายไป เพราะวันนี้คือวันแรกที่คุณจะสามารถสร้างอนาคตใหม่ให้กับตัวคุณเองได้เสมอ ฉันจะเป็นกำลังใจให้กับคุณอยู่ตรงนี้ และก็ฝากติดตามพอดแคสต์ดีๆนี้ไว้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับการเริ่มต้น หาเรื่องราวดีๆมาให้คุณฟังด้วยค่ะ สวัสดี